อ้าวครับ ครับมาจากไหนครับ
มาจากสุรินทร์ครับ
อ๋อ มาทำไมครับ
มาหาลูกพี่จอนนี่ครับ
เขาอยู่นี่ครับ ครับพอดีผมเป็นผู้จัดการของพี่จอนนี่ครับ
พี่จอนนี่อยู่ไหมครับ
อ๋อ โอ้ยยังไงเดี๋ยวผมพาตามหาก็ได้ครับ ครับ เดินมาทางนี้ครับ ทางนี้น่าจะอยู่แถว องค์ปู่ย่ามั้งครับ ผมเดินตาม ครับน่าจะ อยู่ไปซ้ายมั้งครับ น่าจะอยู่ พี่จอนนี่ครับอยู่ไหมครับ พี่ครับ มี น้องมาใหม่ครับ
สวัสดีครับ
อะไรโอเล่มีอะไรโอเล่
ไม่มันน้องเขามาหาพี่ครับ
ฮะ
เขาสะพายกระเป๋ามาเข้ามาหาพี่ครับ ไม่รู้มาจากไหนครับ
อีก
บอกจะพบพี่จอนนี่ครับ
ไม่ได้ใส่
มาจากสุรินทร์
ฮะ
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์ มึงมายังไงนี่
ก็เดินมาครับ
เดินมาจากไหน
เดินมาจากหน้าบิ๊กซีครับ
มึงเดินมาจากหน้าบิ๊กซีอำเภอบ้านกูเนี่ยนะ
ครับ
โอ้แล้วมึง แม่งเอ้ยแต่ละบักแต่ละมึง มึงกูไปหาพวกผู้รักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองวะกูไม่ใช่มูลนิธิกูไม่ใช่สส สวัสดีครับ
ไม่ใช่อะไรลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมาถ่ายรูปกันครับ กูไม่ใช่นักการเมืองกูไม่ใช่สสกูไม่ใช่รัฐมนตรีกูไม่ใช่มูลนิธิมึงกูไม่ใช่เศรษฐีเอานั่งก่อนไปโอเล่พานไปนั่งก่อน ครับ
ครับผมครับเชิญ เชิญ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเชิญไป
มาทางนี้ดิ มึงมาจากไหนเดี๋ยวนะไอแอดเอาเชือกฟางขึงมาดิอามานี่ดิเอาเชือกฟางขึงด้วย <coughs> เดี๋ยวพาน้องมันไปนั่งก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงให้กูเห็นเบียกอยู่
นั่งรอนี่ก็ได้ครับนั่งรอ มาหินอ่อนครับ
นี่ เดี๋ยว นี่มัดเชือกฟาง เดี๋ยวแป๊บนึงนะงานมันไหล ฮัลโหล ว่า อ๋อเดี๋ยวผมยังไม่มีเลขเลยผมต้องโอนผ่านบัญชีเมียผมไม่ได้ โอเค โอเค สวัสดีครับให้มัดเชือกถึงไว้ถึง
คนงาน
ฮะ
คนงาน
ไม่ได้ใส่อีก ไม่ได้ใส่ดิ อำนาจเจริญ ไม่ให้หนัง
ไม่จัดการทำไม
โอ้ยมันบ่มีงานงานมันมีหลายแล้วมีงานอยู่แต่บ่มีเงินจ้าง อันนี้กับมึงมาจากไหนนี่
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์นี่ อำนาจเจริญโอ้ ยังบ่มีงาน มาจากไหนล่ะ
นั่งรถตู้มาก
ฮะ
รถตู้มากเขาสามดอก
นั่งรถตู้มาแล้วก็เหมาสามล้อเขามาแล้วมึงอะมายังไงมาจาก
นั่งมาจากสุรินทร์
นั่งรถอะไรมากล้องมาใกล้ดิเสียงมันไม่เข้าเว้ย ฮะ
นั่งรถทัวร์มา
นั่งรถทัวร์มาลงที่ไหน
ลงหน้าบิ๊กซี
นั่งบิ๊กซีแล้วมาจากบิ๊กซีมานี่มายังไง
เดินครับ
เดินมา
ครับตังค์หมดครับ
แต่ละคน แล้วเรียนที่มาที่ดังก็เลย มาหางานเด็ด แล้วเนี่ยมึงอะ
มาฟรีนะครับแบบ ไม่มีที่ไปครับมาของานทำด้วย
มาของานทำด้วย ไอ้แอดไอ้อาร์ม จะเต็มเลยนี่เว้นมานี่พนักงาน มาจากมาเพื่ออะไร
มาคนเดียว
มาผู้เดียวมีเห็นงานยังเป็นไง
งานเชื่อมอะไรครับ
งานเดียว อยู่นี่มันเหมาะโลกออกเล็กนี่เหรอ
เชื่อมได้ ปลูกลงใหม่ได้
ฮะ งานมันมีเฮ็ดอยู่แต่บ่มีเงินจ้างนะครับมันหลายละเนี่ยบางทีก็พึ่งเขามา บางทีมันบ่มีข้าวให้กินแล้วนะครับเด็กคนมันอยู่หลาย30กว่าคนจะ50หรอก ผมก็บ่แม่นว่าคนรวยนะเข้าใจอยู่เด้อว่าเศรษฐกิจแบบนี้คนก็ตกงานหลาย คันผมมีคันผมรวยผมก็จะเลี้ยงไว้อยู่ผมอยากจะเฮ็ดเอาเฮ็ดงานอยู่ ผมมันบ่ได้รวยผมบ่แม่นหน่วยงานที่จะต้องมีงบประมาณมาดูแลขนาดนั้นนะ เข้าใจความลำบากอยู่การตกทุกข์ในยากเข้าใจอยู่อยากหางานเฮ็ด แต่มันบ่มีหม่องอยู่หม่องพักหม่องกินหม่องนอนแหละนะ แล้วมึงอ่ะ อยากสุรินทร์เลย โอ้ นี่ก็มารถโดยสารเลยบ่นี่ คือบ่เห็นติดต่อมาก่อนคือตอนนี้นะครับผมไม่รับพนักงานแล้วไม่ต้องมาหาผมอีกแล้วนะครับ ฝากคลิปนี้เลยนะฮะผมไม่ได้มีเงินทองมากมายนะฮะผมไม่ได้ร่ำรวยไม่ใช่เศรษฐีไม่ใช่หน่วยงานไม่ใช่งบประมาณ ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ คลิปนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปเป็นคลิปสุดท้ายแล้วกันนะครับท่านใดดูคลิปแล้วผมไม่อนุญาตให้มาแล้วนะครับ ผมจะพิจารณาแค่2คนนี้นะครับอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นกรุณาด้วยเด็ดขาดเลยนะครับมาแล้วผมไม่ขอเป็นคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วกันนะครับถ้ามาเนี่ยผมก็จะโพสต์ด่าเลยนะฮะ นะฮะมาเที่ยวได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นคลิปแล้วก็ จะมาหาจอนนี่จอนนี่ใจดีไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่ได้ใจดีหรอกผมพิจารณาบุคคลอยู่ บางคนแม่งก็ต้องดูด้วยนะครับ ไม่ได้เรื่องก็ไล่หนีไปนะครับ ได้เรื่องก็ว่าไปเพราะพวกนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะพิจารณาเงินเดือนนะครับ ดูก่อนดูพฤติกรรมก่อน เบื้องต้นผมให้ข้าวกินนะครับ อยู่ไม่ได้ก็ไปแค่นั้นเองนะครับ มาขอที่พักอาศัยขออยู่ขอกินขอนอน ทำงานได้เรื่องก็ให้เงินทองเงินใช้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับเพราะผมยังไม่ได้เปิดรับสมัครพนักงานนะครับเพราะพนักงานทุกฝ่ายทุกแผนกผมเต็มแล้วนะครับ <coughs> นี่ก็มาจากสุรินทร์เลยบอกว่าอันนี้ก็อำนาจเจริญโอ้ตายแต่ละคนเอานั่งก่อนไหมกินน้ำกินทาข้างกินเขามาแล้วบ่
กินแล้วครับ
ฮะกินเหล้าบ่เขา ยังไอแอดไปเอาข้าวเหนียวมาปั่นดิกนึงดิครับมีอะไรในตู้ยกมาเอาน้ำมา2 ขวด เมื่อยแต่ละมือแต่ละเว้น ไออยู่อำเภอไหน
ลำดวนครับ
ฮะ
ลำดวนครับ
อำเภอ
อำเภอลำดวนครับ
ลำดวนจังหวัดสุรินทร์
ครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ ครับ
พอเหตุผลยังขึ้นออกมาหากู
ไม่มีที่ไปครับ
ไม่มีที่ไป
ครับ พ่อแม่ก็ แยกทางกันไง
พ่อแม่แยกทางกัน
ครับ
อันนั้นคือบอกหางานเฮ็ดมันบ่ หางานเฮ็ด
ตกงาน
ตกงาน แต่ละคน งานมันพอมีหรอกแต่เงินจ้างเงินซื้อเขาให้กินมันแทบจะบ่มีแล้วนะเข้าใจเนาะ ผมก็บ่ได้ว่าสิมีธุรกิจใหญ่โตที่จะต้องเลี้ยงดูคนมากมายขนาดนั้นนะ เข้าใจความรู้สึก เข้าใจอยู่หรอกหัวอก
ลูกพี่บ่มีกับข้าวครับ
ฮะ
บ่มีกับข้าว
บ่ เดี๋ยวเอาเงินกูไปซื้อ เฮ้ยบักเบลไปใส่เอิญมันไปซื้อเขามาสู่เขากินดิ
เบล
บักเบลอยู่ปะ
เพราะว่าอยู่ข้างหลังนี่
ฮะ
ข้างหลัง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้แอดอาร์มมึงขุดดีๆนะเดี๋ยวปลูกต้นไม้ต้นดาวเรือง อ่ะครับก็ฝากไปถึงเป็นกำลังใจทุกคนนะครับเด้อที่ลำบากผมกับลำบากด้วยกันนะครับก็บ่ได้ว่ามีเงินมีทองสีเลี้ยงดูกันปานนั้น ฝากถึงคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับผมฝากถึงทุกๆคนนะครับผมไม่รับใครเข้ามาอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องการใครเข้ามาแล้วนะฮะมาเที่ยวได้มาหาได้มากินเหล้ามาสนุกสนานเฮฮาได้มาพักผ่อนได้ แต่จะมาอยู่มาพักมานั่นก็ไม่ได้แล้วฮะเดี๋ยวผมขอพิจารณาสองคนนี้นะครับว่าแบบไหนอย่างไรสอบประวัติก่อนอีกทีแล้วกัน นะครับ ก็ถือโอกาสเอาคลิปนี้ได้ฝากบอกไปยัง FC ผมที่รับชมโซเชียลนะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้ที่จะมีเงินมีทองมาเลี้ยงดูทุกๆท่านนะครับ หลายๆคลิปก็ให้กำลังใจไปด้วยนะครับ ให้กำลังใจผู้คน นะครับสู้ๆเด้อพี่น้องเฮาสู้ๆนะผมเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนะครับเนาะ อันนี้อำนาจเจริญอยู่อำเภอใดลูกพี่
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง อำเภอเมือง กระเป๋ามาจังสี่บอกกระเป๋าเสื้อผ้าบ่ได้มาเอามา
เอามาอยู่ครับ
อยู่ไสล่ะ
ไปอยู่
วางอยู่หั่น แล้วมึงอะ กระเป๋าเสื้อผ้า
ครับ มีแค่นี้ครับ
โอ้ยเนาะ เนี่ยดูดินั่นสองบักก็ยังอยู่ นู่นไอแอดเพิ่งออกจากคุกอีกคน นั่นก็เพิ่งออกจากคุกมา แล้วถ้าให้ไปทำงานหม่องอื่นนี่บ่ได้ไปสมัครหม่องอื่นหรือยัง
ไปแล้วครับ
ไปแล้วเป็นไงเขาบ่เอาบ่เรื่องไหน
แม่น
ฮะเป็นอย่างเขาคือบ่เอาห้านร้านรับซื้อร้านก่อสร้างท่านนี่ก็หลายอยู่แม่นบ่ แถวบ้านมันก็เยอะแยะตัวอำนาจเจริญกับเมืองใหญ่อยู่
มีแต่เต็มเบิดครับ
ฮะ
มีแต่เต็มเบิด
เต็มเบิด
ไปสมัครไว้สองหม่องแล้ว
ฮะ
ก็ไปถามอีกก็ว่าบ่รับแล้ว
ฮะ
ไปสมัครไว้สองหม่องก็เงียบแล้ว
เงียบ แล้วมึงล่ะไอเนี่ยล่ะมึงโผล่มายังไงเนี่ยมา
มาหาพี่จอนนี่
ฮะ
ไม่มีที่ไป
เอาจากอำเภอ
อำเภอลำดวนครับ
มึงมีบัตรประชาชนไหม
มีครับ
อยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า
ไหนเอาบัตรมาดูดิ ตำบลคลองหาดอำเภอคลองหาดเอาแล้วบัตรมึงทำไมอยู่สระแก้ว
แต่ก่อนอยู่สระแก้วครับ
ฮะ
แต่ก่อนอยู่กับพ่อเลี้ยงครับ
ต้นตะการเดชบุรัม คลองหาดสระแก้ว นี่คนอำเภออะไรก่อนนะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองโอ้ กล้องมานี่ดิ ผมกับเบิร์ดคำสีเบาครับจักเขียวจังเลยมึนหัว ก็ ยังไงก็ฝากเอาคลิปนี้ฝากไปถึง นะครับผมไม่รับใครเข้ามาในรูปแบบนี้อีกแล้วนะครับ ไม่มีที่ให้นอนแล้วนะครับไม่มีข้าวให้กินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสองคนเดี๋ยวผมพิจารณาอีกดูอีกทีต้องคุยกันยาวหน่อย นะมาแล้วไอ้คนหนึ่งอำนาจเจริญบ่ไกลไปไหนอาจจะส่งค่ารถกลับได้ สุรินทร์ไกลบ่มึง อาจจะส่งค่ารถกลับได้เดี๋ยวหรือจะรับร่วมงานกับอีกเรื่องเล่าหนึ่งนะ ก็ ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับก็เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังตกงานทั่วประเทศนะครับสู้ๆเด้อเศรษฐกิจบ้านเมืองเฮามันเป็นแนวนี้ไอ้เจ้านี่ก็เมื่อยคือกัน ไอ้ก็สู้อยู่คือกัน สู้แห้งเลยล่ะ หนักเลยแหละนี่ธนาคารก็บ่แม่นน้อย นะ ไหนจะลูกน้องอีกหลายสิบชีวิต นะครับขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับฝากไปถึงหลายๆคนที่ชมคลิปแล้วนะครับผมไม่รับใครมาร่วมงานอีกแล้วนะครับผมเต็มแล้วนะครับเต็มแล้ว เต็มแล้วนะครับไม่มีเงินจ้างเลยนะครับอ่ะเดี๋ยว2รายนี้เดี๋ยวผมพิจารณาดูอีกทีนะครับว่าจะเอาแบบไหนอย่างไรนะครับ สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปขอทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอเป็นกำลังใจทุกท่านครับสวัสดีครับ